อยากจุ๊บหนูไหมคะ
<laughs> ค่ะ สวัสดีนะคะ ช่องพังสร้อยเพชร family นะคะ วันนี้มาดูภาพบรรยากาศสองสาวหลังฝนตกนะคะ โอ้โห สวยไม่แพ้กันเลยนะคะ โอ้โห สร้อยเพชรน้องเอื้องหลวงนะคะ วันนี้มาเล่นที่สวนนะคะ ฝนก็ตกเลยนะคะ มาดูกันนะคะ หยอกกันใหญ่เลยนะคะ สองสาวของเรานะคะ โอ้โห คันนะคะ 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 ถูเอื้องหลวงใหญ่เลยนะคะ น้องพลอยนะคะ โอ้โห หนูสวยไหมคะเนี่ย ดูนะคะ อาบน้ำทาแป้งอย่างดีเลยนะคะ แป้งสีแดงด้วยนะคะ มีที่นี่ที่เดียวนะคะ ที่สวนน้องสร้อยเพชรนะคะ โอ้โห สวยถูกใจมากๆเลยนะคะ โอ้โห คันค่ะ คันค่ะ โอ้โห ถูใหญ่เลยนะคะ ถูใหญ่เลยนะคะ หนูคันนะคะ <laughs> เอื้องหลวงนิ่งเลยนะคะ เอื้องหลวง เข้ามาเป็นกำลังใจให้สองสาวของเราได้นะคะ หยอกกันใหญ่เลยนะคะ ดูสภาพเอื้องหลวงนะคะ โอ้โห สวยงามเลยนะคะ ตอนนี้ทั้งลมทั้งฝนเลยนะคะ ลมมาอีกแล้วนะคะ ตอนนี้มืดไปหมดเลยนะคะ โอ้ สร้อยเพชรกับเอื้องหลวงวันนี้จะไลฟ์ขายผลไม้หมดหรือเปล่านะคะ ฝนมาอีกแล้วนะคะ น้องก็ยังเหลือเยอะเลย ดูนะคะ หลวง หลวงจ๋า อ่ะ หลวงจ๋า จ๋าหน่อยเร็ว หลวง เย็นสบายดีไหม โอ้ เสียงตอบรับนะคะ น้องก็ทาแป้งเป็นสีแดงเลยนะคะ โอ้ เย็นสบายเลยนะหลวงนะ วันนี้มาสวนกับสร้อยเพชรวันเดียวฝนตกเลยนะคะ ดูนะคะ โอ้โห ทั้งลม ลมก็มาแรงแล้วนะคะ วันนี้ไม่รู้สองสาวของเราจะกลับบ้านได้หรือเปล่านะคะ ลมแรงมากๆเลยนะคะ โอ้ ดินที่ถมก็แฉะเลยนะคะ โอ้โห สนุกสนานเลยนะคะ วันนี้ หลวง <laughs> หยอกกันนะคะ โอ้โห สวัสดีค่ะ สองสาวสองมุมเลยนะคะ มืดฝนมาเลยนะคะ วันนี้ ก็ไม่รู้ว่าจะกลับบ้านกันได้หรือเปล่านะคะ ดูลมนะคะ โอ้โห ยอดไผ่ปลิวเลยนะคะ มืดมาอย่างแรงเลยนะคะ เฮ้ย เฮ้ย อย่าเล่น ให้ดูใกล้ๆ นะคะ ทุกท่านค่ะ โอ้โห หนูสวยหรือเปล่าคะ ค่ะ โอ้ หลวงสวัสดีนะคะ ค่ะ เอื้องหลวงสวยไหมคะ โอ้โห ดูสร้อยเพชรนะคะ พอๆ กันเลยนะคะ จ้า สองสาวของเรานะคะ โอ้ รักกันนะคะ กอดกันนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้พวกเราช่องพังสร้อยเพชร family ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ